สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็ไม่ได้เจอกับเพื่อนๆมาหลายวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ มี 420 นะครับที่ผมรีวิวในคลิปที่ผ่านมานะครับ แต่ผมไม่ได้ทำคลิป บินให้ลูกค้าดูแต่ลูกค้ามารับเองนะครับ ผมเลยไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ ก็ลูกค้ามารับฮอไปแล้ว เพราะว่า พฤหัสกับศุกร์ที่ผ่านมา 2 วันนะครับ ผมก็จะไป อบรม นะครับที่ มวกเหล็กนะฮะตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะฮะ ก็ลูกค้าไปรับฮอที่ผมไปอบรมเลยนะฮะ ก็บินปุ๊บปั๊บหงายท้องปุ๊บปั๊บแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะฮะก็ลูกค้าก็เอาไปเลยนะฮะก็ขอขอบคุณ ลูกค้ามากๆนะครับกับ DEVIL 420 สีเขียวดำด้านนะครับ ก็รับไปแล้ว แล้วก็วันนี้ เมื่อคืนนะผมทำเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะก็บิน hop แล้วนะครับกับ ตัว DEVIL นะครับ X360 แล้วก็ ในส่วนของฮอน้ำมันนะครับ Schweizer นะครับ ก็ขายไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เพิ่งขับรถไป บางใหญ่มาเมื่อสักครู่เมื่อเช้านี่เอง กลับมาก็รีบมารีวิวกับงานลูกค้าต่อนะครับ ก็จะมีที่ส่งเข้ามาก็อีกหลายลำ เดี๋ยวลำเนี้ยเสร็จแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ กับวิทยุ Fly Sky i6X นะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าไปในวันนี้แหละนะฮะ ก็ อันนี้จะบินเป็นกล่อง K-bar น้ำเงินนะครับ ประกอบใหม่ ยกเว้นวิทยุนะครับ วิทยุลูกค้าส่งมา พร้อมกับ receive ผมก็ซื้อมาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาบอกชุดไฟว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับลำนี้แล้วก็เดี๋ยวจะบิน hop นิ่งๆ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ X360 แล้วก็มี X360 ประกอบใหม่อีกหนึ่งลำนะครับ แต่ติดตั้งเป็นกล่อง H1 วิทยุนะครับ บินแบบเป็นกล่อง H1 แต่ว่าวงกลมเลข 8 ก็ต้องเลือกเอานะครับ ว่าจะเอาวงกลมหรือจะเอาเลข 8 นะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องตั้งให้นะฮะ ตั้งค่าให้วิทยุอันนี้ของใหม่เลยนะฮะ แล้วก็มี ตัวลำนี้ผมก็ขึ้นแล้วนะฮะ ขึ้นลำละ เดี๋ยววันนี้ผมจะต้องประกอบให้เสร็จภายในช่วงเย็นนี้นะฮะ นะครับ กับตัว X360 นะครับ ตัวนี้ก็ชุดไฟ นี่นะฮะ เบิกใหม่เลยนะครับ ก็จะมี KST อุ้ย565 นะครับ กันหาง อันนี้ตัวหนึ่งก็ ตอนนี้มันอยู่ที่ราคา 1,700 นะฮะ ตัวนี้ KST 565 เซอร์โวกันหางของดีมีคุณภาพนะครับ แล้วก็มา Speed Control นะครับ เป็น Hobby Wing 60 แอมป์นะครับ ซีลถุงยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ แล้วก็มีกล่อง H1 นะครับ นี่ครับยังไม่ได้แกะเลยของใหม่นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาติด X360 แล้วก็มี servo ยกพีซ3ตัว JX Servo นะครับ จะเอาให้เสร็จภายในวันอาทิตย์นี้ JX Servo ที่ชาร์จ 1 ตัวนะครับ ที่ชาร์จ ก็เป็นของ iMac นะครับ ตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะประกอบพร้อมเซตให้เพื่อนๆแต่วันนี้ผมจะมีฮอมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ซึ่งผมได้เอาเข้ามาใหม่ เป็นฮอลำจิ๋วนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ เป็นฮอลำจิ๋วลำเล็กนะฮะ ลำนี้จะบินง่ายนะครับ แล้วก็ราคาก็อยู่ที่ 3,000 ต้นๆเองนะฮะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปถัดไปนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูในวันพรุ่งนี้นะครับ ฮอลำนี้เล่นง่ายนะครับ ก็เล่นคล้ายๆกับโดรนนะฮะ แต่ว่ามันก็จะให้ความรู้สึกแบบเป็นเฮลิคอปเตอร์ ผมสามารถที่จะถ่ายคลิปบินนิ่งๆ ให้เพื่อนได้ดู มันก็ตั้งพิมพ์ที่วิทยุได้เลยนะครับ ลำนี้ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วก็อีกลำหนึ่งก็จะเป็นตัวฮอสอดแนมนะครับฮอสอดแนม ตัวนี้ก็บินเหมือนโดรนนะครับ แล้วก็มีกล้องด้วย และมีกล้องด้วยนะครับ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันเข้ามาในมือถือนะครับ แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็บินแบบเป็นใส่แว่นดูได้เลยนะฮะสำหรับลำนี้ ลำนี้จะไม่มีใครมองเห็นนะครับ เพราะว่าลำมันเล็กนะฮะ ประมาณฝ่ามือนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิวในคลิปหน้ายังไงเพื่อนๆก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แต่ลำนี้ผมยังไม่บอกราคา เพราะว่าผมยังไม่ทราบราคา ผมเพิ่งได้มาใหม่นะฮะเขาให้ผมมารีวิวนะครับ ส่วนลำเมื่อกี้ที่ให้ดูก็ลำนี้จะอยู่ที่ 3,000 ต้นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวลำนี้ให้ดูก่อน แล้วก็ค่อยมาลำนี้อีกทีแล้วกันนะครับ แล้วก็ส่วนงานลูกค้าที่เข้ามาก็จะมี Forza นะครับ หางโบก ก็เดี๋ยวจะแก้ให้หายหางโบกนะครับ แล้วก็มีอีกลำหนึ่งนะฮะก็เปลี่ยน speed นะครับของลูกค้าจาก speed 40 แอมป์ให้เป็น Hobby Wing รู้สึกว่าจะเป็น Walkera นะครับ แต่ไม่ได้แกะกล่องเลยนะฮะกล่องก็ยังกองอยู่แถวๆนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ของลูกค้าซึ่งตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ JR Forza ติดกล่อง H1 ก็ตัวกล่องมีปัญหานะครับ ผม reset แล้วอะไรก็แล้วก็มันก็ไม่หายนะฮะ ก็เดี๋ยวว่าจะลูกค้าก็เลยโอเค เดี๋ยวจะใส่เป็นกล่อง K-bar เหลืองให้ไปนะฮะ ลูกค้าก็ส่งกล่อง K-bar เหลืองมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งตัวเนี้ยให้เสร็จ ก็วันนี้ก็ได้บินแล้วล่ะ ก็น่าจะช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาบินตัว X360 ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ กับงานของลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้จะส่งให้ลูกค้าเลยนะฮะ เดี๋ยวคอยรับชมเลยนะครับ ใช้วิทยุเป็น FlySky i6X นะครับ เดี๋ยวบินเสร็จแล้วก็จะส่งให้ลูกค้าเลยนะฮะสำหรับลำนี้ ชุดไฟเดี๋ยวมาดูนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี Speed Hobby Wing 60 นะครับ มอเตอร์ ALZRC นะครับ 6 เซลล์ แบต 6 เซลล์นะฮะ servo ยก PJX Servo Receive นะครับ กล่อง K-bar น้ำเงินนะครับ servo กันหางเป็น KT 565 นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวบินเลยนะฮะ เวลาเราเปิดวิทยุเราก็ตัดโฮนเผื่อไว้ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย รอเซตตัวนะฮะ เซตตัวแล้วนะฮะ ก็ใส่ canopy เลยนะฮะ โอเค พร้อมแล้วบินได้เลยนะฮะ hop ขึ้นมาแล้วนะครับ นิ่ง ๆ เลยนะฮะ รอบตั้งไว้ประมาณ 65 นะครับ ไม่แรงเกินไปนะครับ ทีไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับกำลังดีนะฮะ ผมอยู่ในแกนดีนะฮะ โอเค ก็บินส่งงานเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ลูกค้าในวันนี้นะฮะ ตัดโฮลงจอดนะครับ